Zombie Apocalypse.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมันระอุ Channel สำหรับคอนเทนต์นี้นะ พี่จะมาสอนเดอะแก๊งทำพิซซ่าเวียดนาม พี่ได้ไปศึกษาการทำพิซซ่าเวียดนามมา สี่ ปีนะที่ฮานอยนะ แล้วก็ตอนนี้พี่เดินทางกลับมาถึงกรุงเทพแล้วแหละ พี่ก็เลยจะเอาวิชาความรู้ที่พี่ไปศึกษาการทำพิซซ่าเวียดนามเนี่ยมาสอน เดอะแก๊งของพี่วันนี้ที่ประเทศไทย สอนให้มันทำพิซซ่าเวียดนาม เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าสีสันหน้าตารสชาติที่เดอะแก๊งพี่เนี่ยได้ทำพิซซ่าเวียดนามนะ จะเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นนะ พี่จะต้องปั่นจักรยาน ไปตามหาเดอะแก๊งพี่ก่อน ไม่รู้ว่ามันไปเล่นเกมที่ไหน เดี๋ยวพี่ไปตามมันก่อนนะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านแล้วนะ เดี๋ยวรอพวกเด็กๆเนี่ยจะมาสอนมันทำพิซซ่าเวียดนามดู ผมจะสาธิตวิธีการทำพิซซ่าเวียดนามให้พวกเด็ก
วันนี้ทำอะไรกัน
เน่มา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 เน่เดี๋ยวแก๊งวันนี้นะจะสอนทำบอกก่อนเลยจะสอนทำพิซซ่าเวียดนาม เดี๋ยวจะมาดูกันว่าพิซซ่าเวียดนามเนี่ยที่พวกเองเนี่ยทำกันเนี่ย มึงมาเน่ไอ้ฟุก <laughs> อยู่เงี้ย
ฮัลโหล
ว่ามันจะเป็นยังไงนะนี่เดี๋ยวพี่จะทำให้พวกเองดูก่อนนะว่าพิซซ่าเวียดนามเป็นยังไงนะ
พ่อกลับมาจากเวียดนามแล้วเหรอ
โอ้กลับมาเมื่อวานเองเมื่อวานเพิ่งกลับมาไปอยู่เวียดนามมาสี่ปี
แป้งเวียดนาม
พิซซ่า นี่ครับแป้งเวียดนามว้าวดีฟุกเอาใส่นี่ผมจะให้เชฟฟุกเป็นคนฟุกใส่ไม่ไม่ต้องกลัวอ่าจับมือ <laughs> มึงกลัวอีกแกนี่นะครับเราใส่ก่อนนะลูกปึ๊บแล้วก็จับไปก่อน แป้งมันเริ่มร้อนแล้วเราก็มาพักทางด้านนี้ก่อนนะแล้วเราก็ไปตอกไข่นะนี่ตอกไข่อันนี้เป็นไข่ไก่นะครับจากนอร์เวย์ครับตอกไข่ไก่เลยแต่ว่าพี่ก็จะแนะนำให้ตีไปเลยแล้วกันนี่
นี
ตีไก่ไป่เลยพี่ปักเทลงไปอ่าเดี๋ยวพี่ดิเกียร์พี่ปักเท
ตกหมดเลย
อื
ตกหมดเลยอ่ะพี่ฟ้า
ม ปักเทแม่นมาก
แม่นมากเลย
แม่นจริง
นี่นะเราก็รอให้ไข่มันสุกนะเพื่อนๆใส่หมูนะเราก็เกลี่ยนี่เลยเราใส่ถุงมือก็หยิบได้เลยนะครับ
ตกหมดเลย สุดยอด หมูอุดอุด
เพื่อนๆแล้วเราก็ใส่แครอทอ่าตามด้วยไส้กรอก
จากประเทศ
เบลเยียมตัวนี้นะครับผม่แล้วก็แฮมครับผมแล้วก็ตามด้วยปูอัด
นี
เดี๋ยวให้ พี่ฟุกเป็นคนใส่ชีสนะครับพี่ฟุกใส่ชีส
น่ากินมากหอมมากเลยทุกคนแบบ
หอมมะ
หอมมาก
กินชีสแล้วผมผมใส่ชีสเสร็จปุ๊บต่อไปเราก็จะใส่นี่ฟุกใส่มะเขือเทศเร็วจับมือดิดิจับดิ มึงจะกอดกูทำไมจับมือเออนี่ครับ ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่ไปเลยนะเพื่อนๆปุ๊บ นี่แล้วก็ตามนี่
มายองเนส
จำนะทุกคนเดี๋ยวทำเองกันเลยนะ จำได้ปะเนี่ย
คือแบบหอมมากเลยอะทุกคนแบบ
หลังจาก
เขาเรียกว่าหิน
ครับแล้วก็รอให้แป้งมันเหลือง
แค่กลัวร้อน
นะครับโอ้ยอันนี้สวยว่ะ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามากิน
ทำขายได้เลยนะทุกคน
พร้อมกัน อ่าเพื่อนๆดูพี่ฟุกอ่ะ พี่ฟุกวันนี้เรามาทำอะไรครับ
ทำพิซซ่า
พิซซ่าอะไรครับ
พิซซ่าของ
เวียดนาม
พี่น้ำ
โอ้พี่พี่ฟุกกินกินชอบป่ะพี่ฟุกชอบกินพิซซ่าป่ะ
ยินชอบ
นี่นะเพื่อนๆเราก็รอให้แป้งตรงนี้สุกแล้วเราก็กลับ
Okay.
ปึ๊บ ขี่คอพี่ฟุกทำเลยดู
ปุ้มคอหัก
พอเราค่ะ
อ่าย่างไหมครับ
ไม่ยาก
ทำเป็นไหมครับ
ถ้าเป็น
อืมเอาถือ
นี่ โอเค
ถือตรงนั้นเลยครับโอเคนี่เดี๋ยวดูพี่ฟุกจะโชว์กันทำ
ฟุกร้อนไหม
ไม่ร้อน
อ๋อนี่พี่ฟุกอันนี้ของใคร
ของพี่
อ๋อพี่ฟุกทำเองนะ
โอ้ยจุก ร้อน
ไม่ร้อนไอพี่ฟุกถืออันนี้อันนี้มันจะกันร้อนได้ดีมากเลยนะครับพี่ฟุก เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงว่าสุกไหมพี่ฟุก
ไม่ อะ อะ อะกลัวร้อน
โอ้มึงกลัวอีกแล้วแม่งกลัวทุกอย่างเลย
เอาไหนบอกไม่ร้อน มาก
โอ้ไปให้กล้องดูดิฟักไปให้กล้องดูดิ
แล้วก็ใส่ไข่ลงไป
กลัวคันแปลงแปลง โอ้มา
อุ้ยอุ้ย นี่
โอ้วิ่งวิ่งวิ่งวับโคยิงจะวัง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 
นี
วัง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 
่ ขนาดไข่นี่คือน่ากินแล้วว่าแบบ
นี่ติด
น่ากินแล้วอะอืมแล้วก็จะใส่หมู หมู นี่ ใส่ไปเยอะเลยนะทุกคน นี่ แล้วก็ ใส่ชีส
ก็ได้จริง
นี่ ใส่ไส้กรอก
มา
ตกหมดเลย
เข้าไป เข้าไปตกเลยที่เอา
นี่ ทุกอย่างต้องชิมนะทุกคนว่าอร่อยไม่อร่อย อืม อร่อยอร่อยมาก
ไปยังไม่ใส่
นี่
เพราะว่า
สักพักก็จะไหม้แล้วล่ะทุกคน ถ้าดีลาแบบนี้ นี่ <gasps> สวยมาก very good นี่อ่ะ วิว
เยอะใครพูดก็ดี
ว้าว โอ้ย
ได้เลย
อุ้ยอุ้ยมีนะ โอเค มา
ให้เจ็บปะ
พบกับฟางอีกแล้วนะคะ พลิกตลอดนะ ก็เอาไว้ข้างๆก่อน
ร้อนอ่ะ
แล้วก็
ไอ้เนี่ยกูจับ เนี่ยจับ เตาเลย
หมูอะไรนะ
เป็นไม่ใช่หมูเป็นตัวนะคะ
อยากจะใส่
มาใส่ลูกชิ้นกัน
อ๋อเขาไม่ได้เรียกลูกชิ้นครับเขาเรียกว่าไส้กรอกครับ
ไส้กรอกค่ะ
เดี๋ยวบอกว่ากินทุกวัน ดูโอ้โหเดอะมั่วแล้วเดอะแก๊งมั่วแล้ว
ใส่แฮมค่ะ
อ่าอันนี้พูดถูกครับ
หน้ามันอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่มันกินได้
คนทำสวยป่ะ
สวย
สวยเป็นพิซซ่านะไหนขอดูหน้าพิซซ่าหน่อยครับ
นี่ค่ะ หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้
หน้าคนทำนะครับ
อยู่แล้ว
มาก
อู้ชีสยืดเลย นี่คือหน้าตาของพิซซ่านะคะแล้วก็พิซซ่าของคุณค่ะ
ผมแล้วนะครับปักครับมาทำพิซซ่าเวียดนามนะครับ นี่ก็แป้งนะครับ เอาวางลงไปเลยครับ
เลยนั่นนะ
ไข่เริ่มสุกแล้วก็ใส่ หมูไปเลยนะครับ
แม่เปิดเสียงให้หน่อยดิ
แล้วก็ ชีสนะครับ นี่ครับ โรยให้ทั่ว แล้วก็แฮมนะครับ ครับแล้วก็ ใส่ต้นหอมไปนิดนึงนะครับ ไป น่ากิน น่ากิน
โอ้ไส้โคตรแน่น
หอมหอมอยู่นะน่ากินหอมมากเลยเนี่ย
Okay.
หอม ดู น่ากินอ่ะผมใส่จานนะครับ นะครับ
มีของพี่ตั๊กนะครับ
หอมมากเลยนะ
โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราก็เสร็จสิ้นแล้ววิธีการสอนพิซซ่าเวียดนามของเดอะแก๊งของผมนะครับผมวันนี้ผมก็ได้ทำการสอนพิซซ่าเวียดนาม เป็นยังไงบ้างครับเดอะแก๊งสำหรับการทำพิซซ่าเวียดนามวันนี้ ประสบความสำเร็จเปล่า
สำเร็จครับ
อร่อยด้วยทุกคน
เป็นไงไหนพี่ฟางของพี่ฟางอร่อยไหม
อร่อยมาก
ต่อไปนะครับเพื่อนๆ ใครที่ชอบคอนเทนต์อะไรต่างๆนะอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องมันระอุChannel ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปทานพิซซ่าเวียดนาม ใช่ไหมพี่ฟุ๊ก
Channel
โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย